ไป เอาพาแว้นเอา เป็นไรเป็นไรลูก มีก้ามา มีก้าเอายาว โอ้ตายตายตาย โอ้เดี๋ยวพ่อมาโอ้ สวัสดีครับวันนี้นะครับโอลาลาครับผมมีนัดกับ พี่ป๊อกกับมาร์กี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะเอาอะไรมาฝากผมไหมก็ไม่รู้ครับ เฮ้ยมาถึงกันแล้วนี่ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ป๊อกครับบอกจะเอาอะไรมาฝากโอ้
เอา โอ้ เจอกันนะ
เอา ที่จะฝากลูกเหรอ
I love you
ฝากลูกเหรอ
เจอกัน
โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้แค่อุ้ม ก็หนักแล้วอะ ทำไมหนักจังเลยอะสองคนอะโอ้ย โอ้ยแค่เข้าบ้านโอ้ยวิ่งที่ไหนเนี่ย โอ้ เป็นไรเป็นไรลูก มีก้ามา มีก้าเอายาว โอ้ตายตายตาย โอ้เดี๋ยวพ่อมาโอ้ โอ้โห ต้องอยู่กันทั้งวันนะ สงสัยน้องจะหิว ก็เลยร้องไห้ เดี๋ยวหาอะไรให้กินดีกว่า มีอะไรให้น้องกินบ้างเนาะ มีญ่ามาแล้ว กินช้อนหน่อยมีญ่าแล้ว หนึ่งคำมามีญ่ามา ไม่เอาไม่เอากินเองกินเองอ่ะกินเองอ่ะโอเคโอเค โอ้นิ่งเลยชอบเลย <laughs> นี่ของมิก้า ไม่ได้ของมีญ่าค่ะ นี่ของมีญ่าอันนี้ค่ะมีญ่าจะเอาอะไรคะ เอาหนูออกไปจากตรงนี้เหรอคะ กินข้าวก่อนลูก มิก้ามาอ้ามเรา มิก้า ไม่น่าไหวแล้ว มิก้า กี้ครับกลับมารับลูกคืนนะครับ ยังไม่ทันไรเลย ไหนแม่บอกไม่ร้องอ่ะ
พามาดูมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์บิดได้นี่ไง ไม่เขาเหวอก่อนแป๊บนึงเขาตอนแรกเขาเงียบอยู่พอนั่งโซฟาปุ๊บเขาคนนึงมาอีกคนมา หนักเลยคราวนี้
คนไหนเริ่มก่อน
คนนี้ก่อนเลย คนนี้ก่อนเลย มีก้าก่อนเลย กลัว เนี่ยกลัว อ๋อโอรู้แล้วฮะ สงสัยโอ แต่งตัวยังน่ารักไม่พอ เดี๋ยวเปลี่ยนคอสตูมใหม่ เดี๋ยวมีญ่ากับมีก้าต้องประทับใจ ได้แล้ว เปลี่ยนคอสตูม ชุดนี้แหละ มีก้ามีญ่าจะกลัวหรือจะชอบนะ มีก้า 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 Come on อุ้ย ไม่ work Come on Let's go เหมือนพ่อเราเลยนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ มาแล้วเสียงมาแล้วแอนมาแล้ว เกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนนี่ เอ้วู้ วู้ชอบเลยนี่ วู้ชอบเลยนี่ เฮ้ยทำไมเราไม่เอาอันนี้มาหลอกเด็ก เฮ้ย เฮ้ย โห ไม่ตื่นไม่ชอบเบะด้วยเอา ไป เอาพาแว้นเอา บึ้นบึ้นหน่อยบึ้นบึ้นหน่อยมีก้าบึ้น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 
เป็นไงบ้างพี่สองคน
ครับ
ฝากไปได้กี่นาทีคะรอดไปได้กี่นาที
ผ่านไป 5 นาทีก็คือไม่รอดแล้วครับ แค่อุ้มเข้ามาในบ้านก็รู้สึกแขนจะขาดแล้ว สองคนเนี่ยอุ้มพร้อมกันมันหนักหน่วงมากนะ
หนักคนนี้หนัก10 โลคนนี้หนัก 9.8 นี่ประมาณ 10.5
โอ
ก็แบก้ทีนึงก็ประมาณ 20 โล
20 โล กี้สองคนนี้อยู่บ้านใครดื้อกว่ากันมีก้าหรือมีญ่า
คนนี้พังแบบริกคนนู้นตีหมาเวลาสมคิดไม่ให้บอลเขาก็จะตีปาบแล้วก็บอกว่าไม่ได้ห้ามตีสมคิดนะแล้วพอบอกห้ามตีสมคิดเขาก็จะรักสมคิดแล้วเขาก็หอมสมคิด
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
มันก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ยทุกวันนะคะให้ได้ปวดหัวเล่นนะคะ ขออัญเชิญ
มันอะไร
ก็แค่เอาลงนอนเฉยๆโอ้ อาอายแม่มีอ่ะก็อยากให้น้อง
โตไปคนนี้ต้องเป็นนักแสดงเพราะว่าเขา emotional มากเลย
แม่มีก็อยากให้น้องเล่
เขาอะไรก็นอนเขาก็ร้อง
น โอเคน้องไปเล่นตรงนั้นไหมน้องไปหาพี่โชว์ไป
ไหน เมียอุนเบซิโตอาโอหน่อยอ่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
อุนเบซิโต้หน่อยอุนเบซิโต้
ไปหาพี่โชว์ได้
โอเคหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหยิบขนมให้แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคไหมคะ โอเค
กี้โอถามหน่อยว่าเวลากี้ทำคอนเทนต์กับเด็กๆเนี่ย มันยากไหมมันควบคุมยากไหมต้องทำยังไง
ยากไหมพี่ก็ยากนะควบคุมอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะก็ต้องตามเขาเราก็ต้องแบบ
หรือว่า อ๋อ
flexible ตามเขาให้ได้ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะแบบเป็นตามเวลานอนเวลานี้กินเวลานี้เที่ยวเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าอ่ะเราจะทำแบบพาเขาไปสวนสัตว์อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าเวลาที่เขาตื่นอ่ะคือช่วงกี่โมง
อ๋อ อ๋อไม่นั้น
ถ้าพาเขาไปช่วงที่หลับก็
ก็เขาไม่ได้เขาก็ไม่ตื่น
เขาก็หลับ
อ๋อ
ไม่ได้ดูหมงดูหมีอะไรใดๆก็หลับ
แต่พี่คิดคอนเทนต์ให้โอได้
อ๋อก็ต้องดู
เออยังไง
อ่ะป้อนข้าวเมื่อกี้ป้อนข้าวแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ยังมีเวลาเปลี่ยนโปโกะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยโอยังไม่ได้เปลี่ยน
เออเปลี่ยนผ้า
อ๋อ
โอยังไม่ได้พิสูจน์ว่ากลิ่นของเด็กจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาแพ้ผู้ใหญ่เหมือนกัน
อ้อม ต้องลองเปลี่ยนผ้าอ้อมเอาไหมพี่
เปลี่ยนผ้าอ้อมลองดู
โปโกะเต็มยัง เต็มแล้
อ่า
ว
มีอะไรที่ต้องระวังไหม
กลัวพอเราถอดปุ๊บเนี่ยมันจะมีแก๊ปมันจะมีแก๊ปว่างอะพี่พอถอดปุ๊บก่อนที่เราจะใส่อะไอ้แก๊ปว่างนั้นอะพี่ต้องสวดมนต์ ว่าโอม
นี่เลี้ยงลูกเนี่ย
จงอย่าปิดโอมจงอย่าปิดโอมจงอย่าปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออมจงอย่าปิดได้
ถ้าสมมติว่าบางทีถอดมาปุ๊บเรากำลังดึงขึ้นเลย หน้าเราบ้างหน้าเขาบ้าง
เอาสกอตเทปแปะไว้ได้ไหม
ได้
ให้มันลง
ได้
มาเอ้ยพ่อช่วยดิพ่อช่วย
เฮ้ย ที่รัก
พ่อช่วยผู้ชายช่วยกัน
คุณ เป็นแม่
ผู้ชายช่วยกัน
ไม่เป็นไร
มิก้าครับมาหา daddy หน่อยแล้ว
มามิก้ามาหาเดี๋ยวนี้หน่อย
ต้องมาเปลี่ยนโปโกะแล้ว
เดี๋ยวเราเปิด มามิก้า
แล้วไม่มีอะไรรองเหรอเรา
ไม่ต้องแล้วโตแล้ว
เหรอ ถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อน
เอาเปลี่ยนโปโกะมามิถอดรองเท้าให้
ถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อน
มิถอดรองเท้าให้
รองเท้าถอดด้วยเมื่อกี้
สุดเท้าถอดถอดถอดให้หมด
นี่ไงเห็นไหมมันจะตุงๆเห็นไหม
ฉี่เหรอ
ตบโปโกะเต็มยังคะ
เต็มยังครับ
เต็มยังคะจับดูสิ
เต็ม
เต็ม
เต็มเขารู้ด้วย
เต็มเปลี่ยนแล้วนะ
เนี่ย
โอมอย่าปิดลูกโอมอย่าปิด อย่าปิดลูก
เสร็จยังเสร็จยังใส่โปโกะเสร็จยัง
เสร็จยังเสร็จยัง
อ๋อย
เสร็จแล้ ว อีกแล้วอ่ะลูก
ดราม่าอะไรขนาดนั้นน่ะ กล้า
น้องอ้าวอันนี้เราถอดรองเท้าก่อน
มามี
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดจอแดนก่อนลูกเอ้ย
น้องชิคชิคนะจ๊ะ
ยกขาลูกเอ้ย
ทีนี้ให้อาโอเนี่ยฉีกให้ค่ะฉีก
ฉีกเลยนะ
ผ้าอ้อมฉีก ชุก ชุก
เชี่ย
อีกข้างหนึ่งค่ะ
เรียบร้อย
ชึก ชึก
ทำไมเขาจ้อง
โอเค
เรียบร้อย
อุ้ยปกโกะหนักเป็นกิโลเลย <laughs> แล้วก็ยกขาใส่ไงคะ
ขามาลูก เชี่ย
ยกขาใส่อีกข้างหนึ่ง
มาลูก เยอะอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อน รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนสายไม่ตรงสายไม่ตรง สายไม่ตรง
เสร็จแล้วขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามกี้ว่าถ้าพี่มีโอกาสไปดูแลไปทำแบบว่าคอนเทนต์เด็กเนี่ยจะรอดไหม
ต้องรอด
ไม่จริงใจเลยไม่จริงใจต้องรอด
ต้องรอด ไม่ครั้งแรกมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีผิดพลาดแต่ครั้งที่สองมันก็จะแบบมันก็ต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆมันสนุกตรงที่ว่ามันแบบมันไม่
อ๋อ
perfect เนี่ยแหละ
เอางี้กี้ถ้าวันไหน ยุ่งต้องไปที่ไหนไกลๆเอามาฝากไว้กับเราอีกมา
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่
โอเค
เดี๋ยวมีให้พี่เลี้ยงคนเดียวดีกว่า
จ้ะเลี้ยงเด็กยากเลี้ยงคนแก่ดีกว่าเพราะว่าผู้จัดการเนี้ยเลี้ยงมาโอเคอยู่
เลี้ยงโอเคอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเขาซื้อของให้ด้วย
อย่าแกล้งพี่โช พี่โชออกจะเป็นนางงามรักเด็กนะ
รักเด็กเขารักเด็ก
มีก้า happy กับพี่โชนะ
ใช่ตะกี้เห็นเขามองพี่โชตลอดเลย
ใช่เขา happy กับพี่โชนะว่าไป
กี้ครับวันนี้ขอบคุณกี้มากแล้วก็ขอบคุณพี่ป๊อกด้วยนะครับ
กับขอบคุณ
ที่วันนี้
เธอช่วยอะไรบ้างปะเนี่ย
พาลูกมาเลี้ยง
ไหนบอกเมื่อกี้นี้ให้ช่วยเนี่ย
แล้วก็สอนวิชาแพมเพิร์สให้ผมตอนนี้ผมมีวิชาเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้ว
ใครอยากให้เปลี่ยนแพมเพิร์สติดต่อมาได้ตรงนี้
ติดต่อมาได้
แปลว่านี่อะไรแบบว่าหลังจากนี้ก็คือแบบว่าพร้อมเลยเหรอ
พร้อมก็ฉีกผมตอนนี้ปุ๊บปั๊บ
อ๋อ
ก็รู้เลยต้องเช็คก็ต้องตบตบถ้าตุงตุงมากก็คือฉี่ ถ้าตุงน้อยหน่อยขี่ ครับอย่างงี้
เฮ้ยวาย เอาหาเดี๋ยวดีหาเดี๋ยวดีหาเดี๋ยวดี
โอ้โหดราม่าจังอะเราอะ
มามีขอเป่าพุง นี่ อ้าว
ครับรอดไม่รอดก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอด้วยนะครับบ๊ายบาย <laughs> ตกใจตกใจ เล่นกับพ่อกันหน่อย วางเลย